อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้ง้ๆท,ที่เราทำความดีแต่ว่าผลสนองให้กับเราเป็นปัจจัยแห่งความราบรอนนั่นถือว่าเราใช้หนี้กรรมเข้าไปชาตินี้เราไม่ได้ทำเขาใชา่ก่อนเราคงทำเขา เมื่อเขาจะมารับผลของเขาคืนก็คืนนี้ก็ไปตามอัติยาัยใครเขาจะด่าเราก็เฉยยิ้มเพราะเราไม่ได้มีโอกาสใช้นี่แล้วใครเขาจะดินทาเราก็ยิ้มเขาเขาจะแกล้งแกล้งก็ช่างตั้งหน้าต่างตาทําความดีถ้านนอจาะนั่นก็มีจิตน้อมในความไม่ตา ว่าโอ๋หนอคนทั้งหลายเหล่านี้ทําไมจริงนี่โง่อย่างนี้ถ้าเขาด่าเราแล้วก็เราด่าตอบเขาจะมีความสุขและความทุกข์เราเป็นมิตรกับเขาเขามีความสุขเพราะเรากับเขารักกันแต่ว่าถ้าเขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรู แต่ว่าตัวเขาเหล่านั้นเขาจะมีความสุขไหมเขาก็มีความทุกข์เพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูกับเขาเขายาต้องระแวงอันตรายที่เราจะทํากับเขานั่น,นแสดงว่าเขาสร้างความทุกข์ของเขาเองคนเลวกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าการประกาศตนเป็นศัตรูกับคนอื่น บางทีคนอื่นยังไม่คิดว่าจะทำอันตรายเขาแต่เขาคิดเขาคิดว่าคนเราเป็นคนที่เขาด่าไว้เขาว่าไว้เขานินทาไว้เขาก่แกล้งไว้จะทำอันตรายกับเขาคนประเภทนี้ใจของเขาไม่มีความสุข